เอาล่ะทุกคนครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Plants vs Zombies ภาคที่1กันต่อเนาะแก แต่มันจะมาเล่นในโหมดมินิเกมเนาะโอ้วันนี้นะปะ มินิเกมตรงนี้โอเค เออแกมินิเกมอันไหนน่าเล่นสุดนะ แต่ที่ฉันอยากเล่นเนี่ยตัวนี้แกนี่ อันนี้เลย น่าจะสนุก ยากปะ น่าหนุกน่าหนุก ไอตัวละครนี้น่าสะพรึงมากค่ะคุณนา เอาอะไรไปดีอะ เอาอันนี้ปะ แล้วมันก็โดดเร็วอะเอาอันนี้ด้วย อันนี้ด้วยเอาอันนี้ไว้ตรงนี้อันนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่าเธอ อันนี้ไปด้วยไหม มันไม่มีตัวบนไอ้นั้นปะหลังคา แตงโม อันนี้มันน่าจะ work อยู่แหละ ปะเริ่มละ เอาไว้อย่างนี้เลย จะปลูกอย่างนี้ดีกว่า เริ่มมาก็จะ เอาเป็นว่า ปลูกทานตะวันก่อนดีกว่า เรื่องอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แกฉันอยากให้มีรถประมาณ5คันอะข้างหลังอะทำไมอะ ในเวอร์ชันคอมอะมัน เป็น5คันได้อะ ละเตรียมเงิน เตรียมปลูกอะไรดีอะ อึไหมอะ น่าจะได้เลิศอยู่ มีตังค์จักน้อยแล้วค่อยปลูกแตงโม ตรงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนค่ะหนึ่ง ปลูกทานตะวัน2หัวด้วย เพื่อความฉีกแต่ตอนนี้ปลูกทานตะวัน หัวเดียวไปก่อน ตรงนี้ก็ อันนี้แล้วกันน่าจะ work น่าจะได้แหละเธอ โอเค คุณพี่คะ ไม่น่าทันอะ เอาเป็น ระเบิดบึ้ม เราต้องปลูกเอกฐานด้วยนี่ว่าแกเพื่อสโลน้องได้ ลืมเลย แกแล้วนั่นจะเสียรถปะ โอ้ยไม่เสียค่ะ อย่าลืมปลูกนะคะ กระถางนะเธอ น่าจะได้แบบดึงๆอย่างนี้ไง โอเค คิดไป ไม่ละ ขยันมาด้วยเธอเอ้ย น่าจะเป็นพริกแล้วแหละเกตรอบนี้ เอาไว้ตรงข้างหลังก่อน โอเค มาแถวไหน แถวนี้ โอเค ไหน อันนั้นยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ครูใดไม่เสร็จเลย งั้นก็เป็น เราต้องปลูกแตงโมไปก่อนดีกว่าเธอ ชีวิตจะได้แฮปปี้สุด แต่ฉันก็แอบไปดูช่องอื่นเขามันเล่นมาน่ะ คือฉันได้ไม่ผ่านอ่ะ เล่นหลายรอบมาก อ่ะ สโลว์น้องหน่อยค่ะ ว้ายแก น้องไม่ขีดค่ะ เสียรถไปเลยค่ะ1แมตช์ ว้ายรถพังไปแล้ว1นะเธอ รถเกิน ไม่ทันการละ ฉันต้องหาทำอะไรสักอย่างสองอย่าง ไม่งั้นเธอ เมี่ยงแน่ เดียงแน่ค่ะ เอาปลาพลาดไป1ค่ะ ตอนนี้ว่าจิตดีคะ โอ้ยเธอ เสียคันหนึ่งไปอีกละ 2คันแล้วตอนเนี้ย ถ้าเราจะปลูกเราต้องปลูกไกลๆหน่อย ประมาณนี้ น่าจะ work อันนี้ก็เผื่อไว้ค่ะ โอเค แต่อีกแถวหนึ่งฉันไม่ได้ปลูกเลย ไม่เป็นไร แต่นั้นน่าจะมีพริกอยู่ แต่จะได้พริกเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละแก ว้าย วิโรจน์ เกือบแหละแก อันนี้2ลูกนี้คิดอยู่ โอเค อันนี้ก็กำแพงไปค่ะ แล้วฉันไปซื้ออันนั้นมาด้วยแก ไอตัวซ่อมวอลนัทน่ะมาแล้ว คือเราเอาวางทับได้เลย โอเค คิดว่าจะไม่รอดแกเอ้ย ฉะนั้นไม่เป็นห่วงแล้วค่ะ โอเค สโลว์หน่อยเพื่อความชีค โอ้ยเลิศได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ นี่ค่ะเหลืออีก2แถวแก หาตังปลูกก่อน โอ้ยเธอ มันกระจาย damage ปะ แตงโมมันจะกระจาย damage ไปข้างๆไหมนะเธอ อยากให้กระจายไปข้างๆด้วยอ่ะ มาละลอกละลอก2จ้าจังหวะนี้ ความเปรี้ยวความฉ่ำนี้ เฮ้ยเหลือแถวเดียวละ หาปลูก สภาพการเงินตอนนี้คือบงมาก อ้าว เริ่มด้วนนะคะหนึ่ง น้องเริ่มด้วนแล้ว น้องเริ่มด้วนแล้วค่ะตอนนี้ เริ่มด้วนแล้วอ่ะเร็ว อ่ะครบแล้ว ตอนนี้เราก็จะซ่อมนอน กับปลูกแตงโมไปด้วยพลางๆ นี่แหละ อ้าว น้องร้องไห้แล้ว แย่แล้วเธอ วันนั้นฉันร้องไห้แล้วอ่ะ น้องจะผุแล้วอ่ะ ไม่ทันการละ ครูดาวเสร็จยังเธอเร็วๆ อันนี้ไปด้วย เดี๋ยวก็ซ่อม อะไรพังแล้วก็ซ่อมได้ ปึ้งปึ้งนะคะ ไป โยนไปเรื่อยๆเลยลูก ปลูกอีกสัก จักหน่อย โอเค มา สุดท้ายแล้ว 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 มาจากท้องฟ้าปะ โอเค มาทางโน้นก็โอเคข้างหน้า ตัวทำดี มันยากแค่ไอตัวละครนั่นแหละแก โอเคผ่านค่ะ ราคาเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ไว้เจอกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมคลิปต่อๆไปได้เลยจ้า วันนี้ก็บ๊ายบาย